เนี่ยค่ะ ก็จะมีโจ้กกอกมาช่วยนะคะ ก็มีน้องแอนนะคะ แล้วก็ช่างซุนช่างตั้มนะคะ เรามาทำในวันนี้นะคะ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง บอกอาการหมอมาสิ
ปวดเอว
โอ้
ปวดเอว
พี่แล้วก็พี่จะแข็งแรงกว่าผม
โอ้ย
นี่แหละพี่เฟื่องบุญชูชาแนลมีอาการบินไปบินมาแล้ว
ปวดเอว ปวดเอวค่ะ คุณน้อย สวัสดีค่ะหวยออกพี่เสือ พี่เสือไปนัดอะไรกล้วยได้71ลูก อ๋อ ค่ะค่ะ เนาะ
กับการทำยูทูบในที่5 พันที่เรา สร้างเสียงหัวเราะด้วยพี่น้องนะ งานใช้แรงเนี่ยคงจะไม่ไหวนะทุกท่าน ถ้าจะให้ผมใช้แรงผมต้องไปออกกำลังกาย
ป้า ทางนี้
ก็ต้องออกกำลังกายทุกวันทุกวัน ก็คือ
ฝากด้วยนะคะ
ยังไม่รู้เลย
ฝากด้วยค่ะ
ยังไม่รู้
ฝากช่องด้วยนะคะ
เพื่อนยังไม่รู้นะ เปิดร้านแต่ยังไม่รู้ว่าจะขาย
ฝากช่องด้วยค่ะ
รอดูเงินทุนก่อน
เออไม่ใช่แม่นะฝากช่องหนูค่ะ
รอดูเงินทุน
ก็คือทำร้านสิ ก็กำลังทำร้านแหละนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไร
ยังคิดไม่ออกนะคะ
ยังคิดไม่ออกนะครับ สรุปก็คือไม่รู้ว่าจะขายอะไร แต่ว่า ทำร้านไว้ก่อนแล้วกัน ทำร้านไว้ก่อนครับ จะขายอะไรว่ากันอีกที
อุบไว้ก่อน
เรา
นั่น พี่ตาม แกล้งหรือเปล่าเนี่ย พี่บอลลี่ดูดิ ทิ้งไม้ดูแกล้งดู ฮะ เออ
นะคะ สวัสดีค่ะ คุณวุฒิพงศ์กดไลค์ให้แล้วครับ <laughs> เรียบเกินหมื่น <laughs> โอ้ย <laughs> นะคะป้าใจใหญ่ <laughs> นะคะ น้องรักยิ้มนะคะหงายเงือบ <laughs> 555หงายเงิบ FC บอกหงายเงิบ
อะไรไงเนาะ
<laughs> อันนั้นไงหอหีบวอแหวน หอหีบวอแหวน
อ๋อ มีใครถูกอีก
<laughs> คุณออฟชาตรีสวัสดีค่ะ แวะมากดให้แล้วเด้อแอดเฟื่องแอดพี่เฟื่อง คุณรักยิ้มสวัสดีครับนะคะ แอดไม่ได้หัวเราะเยาะนะคะ แต่ว่า <laughs> แอดก็ขำ
ไม่คำหงายเงิบ
<laughs> ขำหงายเงิบเลยแต่ละท่านนะ <laughs>
ปะซออย่าเครียดเด้อ ปะซอ
หมดเยอะละสิ
หมดเยอะบออย่าเครียด
โอ้ยเลี้ยงข้าวหนูวันนี้น่ะ
เห็นซึมซึมอ่ะ
<laughs> คนหน้าแข้งไม่ร่วงใช่ปะใช่ไหมป้า <laughs> อ้าวจริงๆน่ะที่แอดส่งไปให้อ่ะ มันไม่ใช่หรอ ช่อง 9ก็มีอยู่นะ <laughs>
ข่าวว่าวันนี้เราจะมีการรำด้วยนะครับ ได้ยินได้ข่าวว่าจะรำด้วยบอก โอ้
ค่ะคุณออฟชาตรีนะคะ คุณวุฒิพงศ์สวัสดีครับ โฆษณาเข้าเยอะจริงนะครับ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ดูโฆษณาให้แอดนะเอ๊ะทำไมแอดเข้าโฆษณาเยอะมากเลยอ่ะ นะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะแอดก็ขอขอบคุณ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ดูคลิปให้แอด แล้วก็ดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ ไอ้ยะ มาอีกคันเหรอ มาสองคันบอก
ก็ของหนูด้วยไง
โอ้ มาอีกคันแล้ว FC นี่นะคะ นี่นะคะ มาอีกคันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาในส่วนของน้องแอนนะคะ มาในส่วนของน้องแอนนะคะ นี่นะคะเนาะในส่วนของแอดก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของแอดก็จะเสร็จแล้วนะคะเพราะน้องแอนต่อเติมครัว น้องแอนก็จะต่อเติมครัวนะคะ แต่แอดไม่ได้ต่อเติมอะไรนะคะ เพราะว่า แอดก็จะห้องเล็กๆแค่นี้แหละนะคะ เพราะว่า เราไม่ต่อเติมนะคะ ก็จะทำแบบเล็กๆนะคะ พออยู่ได้นะคะ คนเก็บฟืนพระคนรักเกิมนะคะ สวัสดีนะคะรักเกิมมูฟี่นะคะ
โอ้ยยืนหาว จะบ้ายืนหาววะน่ะ
ว้าว ว้าว ไม้ใช่ไหมคุณตั้มนั่นน่ะ อืม